สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เช้านี้นะคะ ป้าอรก็เตรียมที่จะไปขายกล่องข้าวที่หมู่บ้านข้างๆเนี่ยนะคะ ก่อนไปก็ขอพรกับย่าพาก่อน นี่ก็หกโมงแล้วนะคะ เอาย่าให้พรเนี่ย
อืม ขายขาย แต่มันจะขายมัน นั่นเนาะมันยังหลายกระโดดมันจะไปขายให้กระบอก
อ่า คล้ายๆหมู่บ้านอันนี้ก็
มันโศกให้มัน
เคยเคยได้ขายหลายเด้หมู่บ้านนี่แม่
อืม
อืม
ไปเบิ่ง
มื้ออื่นก็บ่แม่นตลาดนัดวันนอนบ่วันที่ห้า
อืมใช่แล้ว
มื้อนี้วันที่สี่ว่ะมื้ออื่นก็วันที่ห้า ตลาดนัดวันนอน โอ้ลุกขึ้นมาแต่เช้ามาเปียติบข้าวมาสานติบข้าว
อันนี้อันนี้ก็ได้
ได้จักหน่วยแล้วที่สานไว้
ไม่ก็ได้หลายอยู่นะเนาะ
เป็นเช้าแล้วแม่นบ่ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาโลด
อันนี้หอดเจ้ามันก็ได้สิบ ห้าสิบหกหน่วย
อ่า เมื่อคืนได้จักเมื่อคืนได้จักโบก
หาเงินเนาะ ไปโบกเงิน
ได้โบกหนึ่ง
หาเงินเนาะ ข้าวหอมก็บ่เลิกไปขายน้ำ
บ่เป็นหยัง
ทำสิไปขายก็ได้อืม
อืมบ่เป็นหยังดอก
อืม
ขายติบข้าวก็ซะก่อน เออ หอมมันขายแถวบ้านเฮาก็พอได้ขายดอก เฮ็ดกำละสิบบาทสิบบาท ไปแล้วนะคะทุกคน ย่าก็ให้พรแล้ว
อืม โบกให้มัน
นี่นะคะบรรยากาศ บรรยากาศหน้าบ้านหกโมงแล้วหกโมงเช้า พระกำลังมา โน่นนะคะ ปู่ก็นั่งรอใส่บาตร นี่นะคะ มาแล้ว ตอนนี้ป้าอรก็ทอดปลานะคะ ให้ปู่ใส่บาตร
วุฒามปจายโนจันตารโอธรรมังวันทันติอายุวันโนสุขังภารัง
ก็เสร็จไป วงหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนป้าอรก็เตรียมเพื่อที่จะเดินทางนะคะไปขายกล่องข้าว ไปขายกล่องข้าวหมู่บ้านข้างๆเนี่ยนะคะคุณ เอฟ ซี นี่นะคะกล่องข้าวป้าอร ก็เหลือเยอะอยู่นะคะเหลือเยอะอยู่ ก็มีกล่องข้าวน้อยกล่องข้าวใหญ่นะคะนี่ค่ะ ก็ได้ไปเวลาแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี ก็ มีอะไรนอมาเนี่ย นี่นะคะ ก็มีหัวอาหารนะคะของน้องหมานะคะ ที่ผู้ใหญ่นะคะใจดีนะคะได้ส่งมาให้ ก็ได้มาถึงแล้วสองวันแล้วนะคะ ได้มาถึงสองวันแล้วเดี๋ยวป้าอรก็จะ ใส่ซาเล้งนะคะออกไปนะ เพื่อที่จะเอาไปเปิดให้น้องหมากินนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะได้ส่ง อาหารนะคะมาให้น้องหมานะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะสุขภาพแข็งแรง ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เฮงๆร่ำๆรวยๆนะคะ ได้บุญได้กุศลด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็คงจะได้เวลาไปแล้วไปขายกล่องข้าวนะคะ นี่นะคะ